เนี่ยค่ะอยากให้พูดเรื่องงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็งาน Big Bad Wolf ครับผมก็เป็นงานที่รวบรวมหนังสือกว่า 2 ล้านเล่ม แล้วก็มีแต่เล่มที่แบบว่าน่าสนใจทั้งนั้นทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากหาหนังสืออ่านก็ลองมาที่งานนี้ได้นะครับผมน่าเล่มน่าสนใจเยอะมากเมื่อกี้ลองเดินดูแล้วครับ
ปกติเราไลฟ์สไตล์ของเนเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมคะ
ใช่ฮะก็จะอ่านเรื่อยๆคือแต่ละช่วงเวลาก็จะมีหนังสือที่แบบ เป็นเหมือนหนังสือประจำช่วงเวลานั้นๆ
อือหือ
ใช่ฮะ
แนวที่ชอบอ่านเป็นแนวยังไง
โอ้แนวที่ชอบอ่านถ้าเกิดเป็น fiction ก็จะเป็นแนวกระแสสำนึกแนว magical realism อะไรเงี้ยครับผมส่วน non-fiction ก็จะเป็นเรื่องแบบสังคมประวัติศาสตร์การเมืองอะไรเงี้ยครับผม
มีหนังสือแบบหนึ่งเดียวในใจของเราไหมว่าต้องเล่มเนี้ยที่ฉันชอบมาก
อืม หนึ่งเดียวอะฮะ
ใช่
ถ้าเล่มที่
หรือแบบคนนักเขียนเนี้ยที่ชื่นชอบ
อืม น่าจะเป็นเล่มเดิมความรักของวรยา
ทำไมล่ะทำไมชอบเล่มเนี้ย
<laughs> ยังเป็นเล่มเดิมใช่ คือเป็นเล่มที่ตอนนั้นเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเล่มที่โรแมนติกมากแล้วมันก็พูดถึงการต่อสู้ของ จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในขบวนการเฟมินิสต์ก็ได้มั้งเป็นหนึ่งในแนวคิดเฟมินิสต์ที่แบบว่ายังคิดว่ายังใช้ได้ในสังคมนี้สังคมปัจจุบันนี้ครับผม
อืม
อืม
ค่ะถ้าอยากจะแนะนำหนังสือสักหนึ่งเล่มให้กับคนที่แบบ ไม่ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอ่าฮะอยากแนะนำเรื่องเล่มไหนคะ
อ่า ถ้าโห
มีไหมคะ
ถ้าจริงๆผมว่าความรักของภรรยาก็อ่านง่ายก็น่าจะเหมาะกับแบบว่าคนที่เริ่มอ่านอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็
อ่าฮะ
หรือว่าในงานนี้มีหนังสืออะไรที่แบบเดินเข้าไปเมื่อกี้แล้วเอออยากจะแนะนำให้คนที่อยู่ในงานนี้
ใช่
ได้ลองเลือกซื้อกัน
อ๋อ จริงๆในงานนี้ผมรู้สึกว่างานที่โดดเด่นจะเป็นพวกหนังสือภาพถ่ายกับหนังสือแบบว่าประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นหนังสือที่น่าจะหายากในร้านหนังสือทั่วๆไปแล้วก็ในงานนี้เนี่ยคือมีเยอะมากทั้งประวัติศาสตร์ที่เป็นภาพเขียนภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายอะไรเงี้ยครับผม
แอบช้อปปิ้งหรือยัง
มีเล็งๆไว้แล้วฮะเมื่อกี้แบบเดินแล้วก็เล็งไว้แล้วน่าจะได้หลายเล่มอยู่ฮะ
ได้อยากให้เชิญชวนให้กับแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมงานนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับงาน Big Bad Wolf นะครับผมก็มีหนังสือมากมายที่ทุกคนน่าจะแบบว่ามาหา เล่มที่ตัวเองอยากอ่านในช่วงนี้ได้นะครับผมก็มาลองเดินดูได้ครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะแต่ขอเรื่องส่วนตัวนิดนึง
อ้าวโอเคฮะส่วนตัวแค่ไหนฮะ
งานเมื่อวาน
<laughs> ครับผม
งานใช่
งานเมื่อวานได้ข่าวว่ามีเปิด MV เพลงห้าม
อืม
ห้ามขยับจับนะ
ห้ามขยับจับนะ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ของทั่วๆไปกับแฟนคลับ
ก็เมื่อวานก็สนุกมากเป็นงานแบบว่าเป็นคือเราเซตเป็นธีมเมื่อเป็นธีมปาร์ตี้เราเลยเอาเพลงที่แบบ setlist ที่เราเคยเล่นแล้วเป็นแบบ setlist ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาใช้ซึ่งห้ามขยับจับนะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราแบบว่าอยาก คือเราเคยเอาเพลงของศิลปินพี่ๆในแกรมมี่มาเล่นแล้วก็เป็นแบบเพลงสนุกๆแล้วคิดว่าทุกคนจะชอบเราก็เลยอยากมีเพลงแนวนี้มาเป็นของตัวเองบ้างก็เลยเป็นเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ทุกคนชอบก็ดีใจครับผม
เรียกว่าเต้นจนหายเหนื่อยเลยหรือเปล่าคะ เมื่อวาน
เต้น จน
เหนื่อย
ลืมหายใจลืมเหนื่อยครับผม
โอเคแล้วหลังจากงานแล้วกลับไป คุยกับสมาชิกว่ายังไงบ้างกับ feedback สมาชิกมีความเห็นไหมว่างานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อก็ทุกคนก็สนุกครับผมทุกคน happy กับเพลงนี้มากทั้งยิ่งโดยเฉพาะปักกี้คือเป็นคนที่รอเพลงแนวนี้มานานแล้วแล้วก็เขา happy กับเพลงนี้มาก
แล้วแล้วท่าเต้น
ครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอดไม่ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูก ที่มามันคือยังไงอะคะ
จริงๆผมรู้สึกว่าด้วยความ ดนตรีที่มันมีความแบบ Afro
ค่ะ
แล้วปักกี้ก็เป็นคนหนึ่งคนที่เต้นแนวนี้แล้วแบบว่ามันถึงเครื่องอะถึงพริกถึงขิงมันแบบว่ามันทำถึงอะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละต้องให้ปักกี้เป็นคนยืนในท่อน dance break แล้วปักกี้ก็ ไปสุดจริงๆครับผม
ค่ะงั้นฝากคอนเสิร์ต
โอเคครับ ก็สำหรับพวกเรา PERSES นะครับผมก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะฮะผมก็ฝากทุกคนด้วยสามารถกดบัตรวันที่ 27 กันยายนนะครับผมฝากด้วยครับ
เออ
มีเตรียมพร้อมมี spoil อะไรให้เราได้ฟังบ้างไหมคะ
อ๋อ
หรือมีไฮไลท์พิเศษไหมอ่ะ
มี spoil ไหม spoil ไหมพิเศษพิเศษอะไร
เอาจริงๆผมคิดว่า ไฮไลท์เหรอ
บอกมา
จริงๆมันไฮไลท์ทั้งโชว์เลยฮะไฮไลท์ทุกส่วนของโชว์เลยครับผมต้องไปดูกันในวันที่
โอ้
22 นี้นะครับผม
เรียกว่าห้ามพลาดทุกช็อต
ห้ามพลาดใช่เพราะว่าพวกเรา PERSES แล้วก็พี่ๆทีมงานทีมครูอะไรคือเตรียมงานกันอย่างแบบบ้าคลั่งมาก
แล้วเนี่ยจะโชว์อะไร
เต็มที่มาก เฮ้ย
อ่า
ไม่บอกสิไม่บอกสิ
เอ้ยจะโชว์อะไร
หลอกถามหลอกถาม
เดี๋ยวไม่บอกสิ
เออนึกว่าไหลตามเราได้โอ้
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ <laughs>
ไม่หลุดเลย
อ่ะขอกลับมาเรื่องหนังสือเรื่องล่าสุดเนี่ยก็ไปเป็นวิทยากรมาในงานหนังสือเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์ใหม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อใช่ครับผมที่หอสมุดแห่งชาติ ก็วันนั้นก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สนุกมากๆพอเราได้มาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบหรือว่าสนใจแล้วมันก็ แล้วเรามาอยู่ในวงล้อมที่มีแต่คนที่แบบ สนใจในสิ่งที่เราแบบสนใจด้วยมันก็แบบยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับผมเหมือนแบบเราก็เพลินมากตอนนั้นคือยังมีเรื่องให้คุยต่ออีกได้สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะยังได้
3 ชั่วโมงนะ
ใช่น่ายังได้อยู่ครับผม
แล้วช่วงนี้เหมือนว่าทุกคนแบบเริ่มมาหันมาแบบอย่างแฟนคลับอะไรเงี้ยหันมาอ่านหนังสือแล้วเพราะส่วนหนึ่งเป็นมันเองเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยรู้สึกแบบเออ
โอ้ ก็ดีใจดีใจครับที่แบบว่าเหมือนจะว่าไงเดี๋ยวพอด้วยความที่แบบ เดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็เร็วไปหมดใช่ไหมแล้วแบบก็รู้สึกว่าการที่แบบได้จดจ่อกับหนังสือได้จดจ่ออะไรนานๆก็น่าจะ ดี กับ ทุกคนครับผมไม่ต้องแบบว่าวิ่งตามอะไรเร็วๆขนาดนั้น
คือเราก็อ่านทุกแนวเพราะแบบว่าเนก็ป้ายยาแฟนคลับแล้วแฟนคลับก็ป้ายยาเนกลับ
อ่าใช่
ได้มีแบบได้อ่านหนังสือที่แฟนคลับแนะนำมาบ้างไหมเอ่ย
จริงๆก็มีเรื่อยๆครับผมมีอย่างแบบว่า ของงานคุณลาดิดนี่ก็เป็นงานที่แฟนคลับส่งมาให้เหมือนกันแล้วเราก็แบบได้ลองอ่านคือจริงๆแบบว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแฟนคลับไม่ส่งมาให้ก็คิดว่าคงไม่ได้อ่านใช่แล้วก็แบบทำให้แบบเราไปตามงานคุณลาดิดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบชอบมาก
เข้าใจว่าเราทั้งเปิดโลกเขาแล้วเขาก็เปิดโลกเราด้วย
ๆใช่ใช่ใช่เขาเปิดโลกแนวใหม่ๆที่ เออเราคือเราเวลาเราสนใจอะไรเราก็จะแบบมุ่งสนใจแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมพอได้แบบมีแฟนคลับมาแนะนำแนวอื่นๆเพิ่มก็เออเปิดโลกมากๆเลยฮะ
ได้ข่าวว่า
น้องเนมีหนังสือแนะนำสำหรับ Gen Z ไหมคะที่แบบว่า กำลังสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยในสายตา
สับ สับสนวุ่นวายแล้ว <laughs> โอ้โห
อ่านแล้วสับสน
ผมว่าไม่รู้ว่าผมแนะนำไปมันจะยิ่งสับสนกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อืม
สักเล่มหนึ่งสักเล่มหนึ่ง
ถ้า ผมว่างานอาจารย์สรวิทย์ก็ดีครับผมพวกเมื่อโลกซึมเศร้าทำไมต้องตกหลุมรักอะไรก็เป็นงานที่พูดถึงว่าเราอยู่ในสังคมทุนนิยมแบบไหนแล้วมันส่งผลยังไงกับกรอบความคิดเราบ้างแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้อ่านก็น่าจะแบบสามารถ เข้าใจความรู้สึกตัวเองได้มากขึ้น ครับ
ก็ใน part ของศิลปินเราก็แบบอินดี้ได้ข่าวเดี๋ยวจะมีงานเรื่องที่สองแล้วตอนนี้ไปถึงไหนใช
เอางานเขียนใช่ไหมฮะ
่
ก็ เออคิดว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปรับแก้กันอยู่ครับผมก็คิดว่าน่าจะให้ทันภายในแบบว่างานสัปดาห์หนังสือหน้านี้ครับผม
เตรียมเซ็นแล้วเนาะ
ใช่เตรียมเสร็จแล้วคิดว่าอยากแบบว่าเออหาสักวันหนึ่งมาเหมือนปีที่แล้วที่แบบได้มาแจกลายเซ็นได้เจอกับทุกคนได้เจอกับคนที่แบบมาอ่านงานเราอะไรเงี้ยผมอยากคุยด้วยฮะ
โอเคงั้นเอ็มฝากงานล่าสุด
งาน
ล่าสุด MV
MV โอเคครับผมก็ PERSES นะครับผมปล่อยเพลงห้ามขยับจับนามาแล้วนะครับผมก็เป็นเพลงมันๆ เต้นตามกันได้แน่นอน เต้นได้ไหมค่อยว่ากันครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นเพลงสนุกๆอยากให้ทุกคนไป enjoy กับเพลงนี้ในงานต่างๆที่เราไปโชว์ด้วยฮะ ครับผม
เนยอยากสาธิตท่า MV ไหมคะ นิดนึงไหม
<laughs> เอออันนี้ก็ได้ครับเป็นแบบ
อ่า
จะ จะขอผมจับนะ เออประมาณนี้แล้วกันเต็มๆต้องไปดูใน MV ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ